ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ติ้วเกมมิ่งก็จะมา สอนวิธีการลบไฟล์ขยะ ที่มันยังค้างเครื่องนะทำให้เครื่องของเรา อืดหรือคลิกใช้งานอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยไฟล์ขยะพวกนี้นะ ที่มันอยู่ในเครื่องของเรา บางคนที่ยังไม่เคยลบเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าเยอะกว่านี้ฮะ น่าจะเป็น 10-20 จิกประมาณนี้นะ บางคน ที่ใช้คอมใหม่ๆจะใช้ได้ 3-4 เดือนอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นโหลดเกม โหลดหนังฟังเพลงใช้แอปพลิเคชันต่างๆเนาะ เวลาเราโหลดมาพวกไฟล์พวกเนี้ย ที่มันไม่จำเป็นอะ มันทำให้เครื่องของเราอะ ช้าหรืออืดหรือมันคลิกอะไรไม่ได้เลยนะ ผม จะมาสอนวิธี ลบแล้วก็ทำให้เครื่องของเราอะ เร็วขึ้นและใช้ได้ ขั้นตอนแรก มาดูกันเลยฮะ บางคนที่ใช้งาน แล้วไม่รู้นะ ตอนเราไปกด shutdown ตรงนี้ อาจจะไปเผลอกด restart หรือกด อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ หรือถอดปลั๊กแล้วดับเครื่องไปเลยทำให้ เวลาเรามาเปิดใช้งานใหม่อ่ะทำให้เครื่องของเราอ่ะช้าหรือคลิกอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าไฟล์ขยะ มันทำงานนะ มันทำให้เครื่องของเราคลิกอะไรอ่ะไม่ได้เลย วิธีการแก้ขั้นตอนแรกเลยนะ อันนี้ของผมเป็น Windows 10 Windows 10 นี่ก็อาจจะแตกต่างกับ 7 แล้วก็ 8 สักนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้มากอะไร อย่างตัว Windows 7 อาจจะเป็นMyCom เนาะ ส่วน Windows 8 กับ 10 นี่อาจจะเป็น This PC ขั้นตอน แก้ขั้นตอนแรก พอเราเปิดหน้าต่างอย่างเงี้ยมันคลิกอะไรเข้าไปไม่ได้เลย ให้เราเลื่อนเมาส์มาที่ตรงนี้นะปึ๊บ ตรงแว่นตรงนี้นะ Windows 10 ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่ แล้วคีย์คำว่า run นะ R U N คีย์ใส่ตรงนี้นะ ของผมมันเด้งขึ้นมาแล้ว R U N ก็คือ run นั่นเอง คลิกเข้าไปครั้งหนึ่ง พอคลิกเข้าไปตรงนี้แล้วก็ คีย์คำว่า temp นะ T E M P temp แล้วก็ enter เข้าไป พอเรา enter เข้าไปเราเจอไฟล์ขยะเห็นไหม ไฟล์ขยะพวกนี้ ลบเลยฮะ ลบออกไปเลย ครอบเลยนะ ครอบ หรือกด Ctrl A ก็ได้ฮะ แล้วก็ delete ออกไปเลยเห็นไหม delete คลิกขวาครั้งหนึ่ง delete เลยนะ ครอบทั้งหมด delete ปุ๊บ เนี่ยฮะ กดลบออกไปเลยครับ ขยายให้มันใหญ่นิดนึง ฮะ delete ของผมมันก็จะไม่หมดก็ไปติ๊กตรงนี้นะติ๊กครั้งหนึ่งแล้วกด skip เลยฮะให้มันลบ ไม่ออก แต่ว่ามันเป็นศูนย์แล้วตัวนี้น่าจะเป็นไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็กดออกไปเลยครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คลิกอีกทีนึงฮะ ก็ run เหมือนเดิมฮะ run run แล้วทีนี้ ให้เราใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปด้วยครับ เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะฮะเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ให้เราคีย์คำว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปด้านหน้า เดี๋ยวนะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะ แล้วก็ ข้างหลังก็ใส่เปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะฮะ เปอร์เซ็นต์ temp เปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ enter เข้าไปเลย เห็นไหม ไฟล์ขยะเพียบ แล้วก็ Ctrl A ครอบไปเลยครับ หรือบางคนก็จะคลิก ครอบอย่างนี้ก็ได้ฮะ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วก็ครอบไว้ แล้วก็ delete เลยครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งเด้งขึ้นมา delete แล้วก็ติ๊ก do this นะ แล้วก็ skip ลบออกไป อันนี้ยังไม่หมด ครอบอีกครั้งหนึ่ง delete แล้วก็ skip เลยครับ ล้างออกไปไม่หมด แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่งตัวนี้ delete ออกไปเลย skip เห็นไหมฮะ พอเรา desktop เลยครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วไปที่ดาวน์โหลด เห็นไหมฮะ อันนี้ของผมก็จะเหลือค้างแค่ สองไฟล์นะ ที่ผมโหลดค้างมาไว้ ตัวเนี้ย มันเป็น ไฟล์ที่เราโหลดพวก แอปต่างๆ พวกนี้มันเวลาเราติดตั้งไปแล้ว มันไม่จำเป็นฮะ เราก็ลบออกไปเลยครับตรงนี้ มันทำให้เครื่องเราช้าไปเฉยๆฮะ แล้วก็กด delete ไปเลยครับ เห็นไหมล้างหมด พอเราล้างตรงนี้เสร็จนะมันจะทำให้ คอมเราอะ เร็วขึ้นมาเลยนะ ยังไม่หมดครับ ขั้นตอนต่อไป อีกขั้นตอนสุดท้ายนะ ให้เราไปที่ ตึ๊บ ของผมมันก็จะเป็น This PC อย่างที่บอกฮะ ถ้า Windows 7 ก็อาจจะเป็น My Com นะเราคลิกขวาครั้งหนึ่งคลิกขวาครั้งหนึ่งไปที่ Property นะ พอมาที่ Property เจอหน้าต่างแบบนี้ เราก็มาที่ Change Setting นะฮะ คลิกไปครั้งหนึ่ง พอมาอย่างนี้เราก็มาที่ Advanced นะ Advanced คลิกครั้งหนึ่ง มาที่ Setting ครับ คลิกครั้งหนึ่ง ตัวเนี้ย มัน เป็นการแสดงของ เดสก์ท็อปต่างๆในคอมพิวเตอร์ของเรานะ พวกนี้มันก็จะแสดงผลทำให้เครื่องของเราอะ เร็วหรือช้า บางทีมันก็มีผลนะ พวกนี้แสดงเนี่ย อย่างตัวนี้คือ ควบคุมการควบคุมความเคลื่อนไหวองค์ประกอบภายในหน้าต่าง คือ ในเครื่องนะ มันจะควบคุม ขนาดต่างๆของ Windows นะฮะ ตัวนี้ อย่างตัวนี้ก็ ผมก็จะเอาไว้ใช้นะ เพราะว่ามันก็สำคัญนิดนึง อย่างตัวไม่สำคัญ อย่างตัว ภาพเคลื่อนไหวในแถบใช้งานตัวนี้ ตัวที่3ผมก็ไม่เอาเนาะ ผมก็ติ๊กออก แล้วก็ตัวไหนอีกอะ เลื่อนหรือ เลื่อนเมนูในมุมมอง ตัวนี้ ไม่สำคัญผมก็ติ๊กออกไปนะ แล้วตัวนี้ก็ ในมุมมองตัวนี้ก็อ๋อเดี๋ยวผมเอาไว้ดีกว่า ตัวนี้ก็ติ๊กตามผมเลยนะทุกคน ก็จะได้ เครื่องก็จะได้เร็วขึ้นแล้วก็ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของ Windows 10 นะ ตัวนี้ของผมเป็น Windows 10 Pro เนาะ แล้วก็ตัวต่อไปนะ บันทึก ภาพขนาดย่อของแถบใช้งาน อันนี้ก็ นะ เซฟ ตัวนี้ผมก็ไม่เอาไว้นะ ผมก็ตัวนี้ Save Desktop อันนี้ก็ไม่จำเป็นครับผม ผมลบออกไป แสดงเงา ใต้ตัวชี้เมาส์ แสดงเงานะฮะ Shadow แสดงเงาใต้ ตัวชี้เมาส์ อย่างเมาส์ของเราตรงนี้นะฮะ มันจำเป็นไหมต้องมีเงา ผมเอาไว้ดีกว่านะ แล้วก็ แสดงเงาใต้หน้าต่าง ใต้หน้าต่างคืออะไรฮะ อันนี้ไม่จำเป็นนะ ผมก็ติ๊กออกไป แล้วก็ไอคอน อันนี้ก็ ไอคอน แสดงภาพ ขนาดย่อแทนไอคอน จำเป็นไหมฮะ ไม่จำเป็นเนาะ ก็ติ๊กออกไป ไม่เอา แล้วก็ แสดงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลือก โปร่งแสง อันนี้ไม่จำเป็นนะติ๊กออกไปไม่เอา เลื่อนกล่องคำสั่งผสมที่เปิดอยู่ กล่องคำสั่งผสมที่เปิดอยู่ไม่จำเป็นนะ ติ๊กออกไป Site Open อันนี้ก็ จำเป็น อันนี้ผมเอาไว้ทั้งหมดเลยนะ ของเลื่อน ที่ไม่จำเป็นเราก็ติ๊กออกไปนะพวกนี้ มันไม่จำเป็นพวก Windows มันก็จะไม่แสดงผลมันจะไม่ไปอ่านพวกนี้เนาะ มันทำให้เครื่องของเราช้า ที่เหลือก็เอาไว้แค่นี้ฮะแล้วก็กด Apply โอเค เห็นไหม เสร็จแล้วครับผม แล้วก็กดออกไปเลยครับ ความเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากฮะแต่มันจะทำให้เครื่องของเราอะเร็วขึ้น อย่างมหาศาลผมเชื่อคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมทำแล้วมัน work มันโอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ แนะนำให้ทุกคน ทำตามเลยนะ ทำแล้วมีประโยชน์ถ้ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ